ผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็สิพา คือมาเบิ่ง การเฮ็ดกิจกรรมของผมหลังจากที่ผมเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ร้านแล้วเนาะ ตอนนี้ผมสิออก จากร้านก็ต้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับนี่ ทุ่งนากว้างๆ ที่พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ย ผมสิพาเบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดนาเดี๋ยวนี้มันก็เฮ็ดง่ายเด้ นี่ทุ่งกว้างๆใหญ่ๆนี่ ผมเฮ็ดผู้เดียวเด้ ผมหว่านหว่านแล้วก็ไถ ใช้รถไถไถกลบ ผมบ่ได้ไปจ้างผู้อื่นครับ เอ่อตอนนี้ยามเกี่ยวก็จ้างรถเกี่ยวสบายปานหยัง แต่ว่าบางคนน่ะจะเอาชีวิตไปฝากไว้กับ การรับจ้างเนาะไปเป็นลูกจ้างไปเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพกรุงไทย ก็อยากสิมีบ้านมีรถนะ ของผมนี่ เคยไปใช้อยู่ผมบ่มีรถจักคัน แต่ผมกลับมาอยู่บ้านนี่นะ ผมก็รู้สึกว่า หากินคล่องกว่าอยู่ในเมืองเดะ ผมมีรถปิกอัพไว้ใช้ประโยชน์คันหนึ่ง อันนี้รถเก๋งเป็นติดแก๊ส เอ็น พี เอ็น จี วี เนาะ ไว้ส่งลูกไปเรียนหนังสือครับ เนี่ย ผม ก็ยังสิได้ขนพวกของต่างๆอันนี้ผมขนขยะไปขายนี่ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง หากินง่ายครับอีสานบ้านเฮานี่ผมสิพาย่างเลาะเบิ่ง ไอ้อยู่ในพื้นที่น้อยๆของผมเนี่ยผมอยู่ทุ่งนา มันมีหยังแหน่ ที่ว่ามันสร้างรายได้แปลงรายได้แม้นสิเกิดโควิดแม้นสิเกิดสงครามโลก เศรษฐกิจย่ำแย่แต่สำหรับของหมู่ผมนี่พยุงตัวไปได้ นะผมมีบักขามยักษ์นี่ผมสามารถเอาไปแปลงเป็น ไอ้ บักขามแช่ แช่อิ่มนะครับ เนี่ย อันนี้มันยังบ่ทันใหญ่เด้มันดกบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ดกเด้ ครับนี่แหละยามเกี่ยวข้าวนี่แหละ เฉพาะต้นเดียวนี่ผมสร้างเงินได้เป็นหมื่นได้เด้ นี่นี่นี่บักขามยักษ์ ครับเบิ่งหน่วยมันเบิ่งหน่วยมัน นี่หน่วยยักษ์บ่ นี่ครับ เห็นบ่ครับดกดกอีหลี ครับ นะ คือปลูกอย่าไปปลูกหลายครับเฮ็ดเกษตรนี่ ผู้ใด ที่จะไปลงทุนนะไปทุ่มเท อย่างเดียวผมเคยเห็นมาแล้ว ผมเคยปลูกดาวเรืองนะ ผมเฮ็ดเป็นไร่สองไร่พุ่นเนาะ ว้าย ถึงยามดาวเรืองขายบ่ออกผมเจ๊งละนี่ละนาดอันนี้ผมปลูก ทีละนิดทีละน้อยได้ อันนี้มันก็สร้างเป็นเงินสร้างเป็นรายได้ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ดาวเรืองป่าน้อยๆของผมนี่เฮาอย่าไปปลูกหลายครับ เฮาปลูกเหน็บไปโลดนี่ เห็นบ่นี่ต้นอันนี้ต้นมะเขือเทศผม ฮะปลูก ปลูกบักพร้าวแหน่ ผักขี้เหล็กก็มี เห็นบ่ ผักผักขี้เหล็กนี่เหลือจากกินจากใส่เฮาเอาไปขายได้ ฮะเนี่ย ผมเหน็บต้นหอมก็เอาไว้กินนี่ หกหก ก็ปลูกได้อืม นี่ป่ามะเขือเทศครับ ฮะอันนี้ก็เป็นต้นผักติ้วของผมฮะ ผมพายางอ้อมเนาะ มีต้นผักติ้ว ฮะ โอ้ ปลูกหลายอย่างครับ คือตอนนี้ฝนตกนี่เฮาบ่จำเป็นต้องหดอันเฮาจะไปปลูกหม้องลุ่มเฮาปลูกไว้เทิงโนนๆเห็นบ่ มีผักต่างๆ ครับพี่น้อง ก็สิเห็นเนี่ย มีพวก ต้นม่อนก็มี ตะไคร้ ใบมะกรูดเห็นบ่สิ่งที่เฮาจำเป็นใช้เฮาปลูกอ้อมบ้านเฮา ครับ เฮาอยู่แบบพอเพียง เฮาบ่บ่ต้องย้านอดตายบักฮุ่งผมก็เอามาเหน็บไว้ อันนั้นโหระพา เห็นบ่พี่น้อง ผมนี่ พาพ่อแม่พี่น้องเที่ยวชม ได้อวดได้อ้างว่า ผมเฮ็ดจริง บ่ได้สร้างภาพฮะ มันทำเงินได้ครับนี่ใบกะเพรา อันนี้ใบกะเพราใหญ่เด้ นี่นี่ ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไปเทิงโน่นเทิงโคกเทิงโน่นนี่ ปลูกได้เบิดครับ เฮ็ดไปโลดทั้งพุ่นก็สิเป็นพวก ต้นผักติ้วของผมปลูกเป็นแบบ เกษตรพอเพียงเนาะเนี่ย ปลาใบกะเพราผมบ่หาแต่รดน้ำครับ ให้ฝน หดเฮาปลูกไว้เทิงโน่นถ้าหน้าฝนเนี่ย เฮาอย่าไปปลูกลุ่ม ปลูกลุ่มมันตาย ฮอดบ่หาแต่รดน้ำว่าโอ้ย ดีให้ ครับ เนี่ยบักเขียบกับปลูกไว้กินปลูกนิดนิดหน่อยๆเฮาอย่าไปเฮ็ดเป็นชิดการใหญ่เด้อ อันนี้ผมเพาะเอาไว้เด้บักเขือเทศ เลยคิดการใหญ่นี่อ้อเหยาะอย่างเดียวเด้ ฮู้บ่ บ่เหลือทุนเลยเด้ เฮาเฮ็ดทีละน้อยปลูกอย่าปลูกหลายเนี่ยผมสิพามาเบิ่ง ในอันนี้บักฮุ่งฮะเห็นครับต้นบักฮุ่งผม ผมปลูกสู่มุมสู่แจได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าเห็น อยากให้มาเบิ่ง ได้มาศึกษานำกันนี่มีฮอดต้นกาแฟ เห็นบ่ อ่านั่นนะเห็นบ่ผมปลูก นี่บักพริกก็อยู่ใกล้ครับ ครับผมใบเตยไว้ใส่น้ำซุปอันนี้พวกขิง อ่ามีเบิดครับ นี่นี่ เห็นบ่บักพริก อันต้นขิงก็มี ครับอันนี้ต้นโกโก้ <laughs> ครับมีผมปลูกไว้ ในดินในหยังนี่นี่ เฮามีหม้องใดที่พื้นที่มันพออุดมสมบูรณ์เฮาเหน็บไปโลด เฮา ปลูกง่าย บ่หาแต่มีความรู้เรื่องเกษตร คิดอยากปลูกก็ปลูกผมเอาไอ้จากนี่แหละครับเบี้ย เบี้ยที่มันเกิดเองจากการที่กินแล้วก็สาดเข้ามามันเป็นต้นพริกต้นบักหุ่งต้นอิหยังที่มันเกิดเนี่ย ผมก็สิเอามาเหน็บ เอามาปลูกครับ พริกผมบักพริกขี้หนูสวนนี่ ผมสิเอาไปใส่ ไอ้กินกับข้าว ไอ้ขาหมูเด้ อันส่วนตัวนี้สิเป็น ไอ้ต้นเนี่ยเนี่ยพริกไทยครับไว้เฮ็ดพริกไทยสดเนาะ ครับบักพริกปลูก บักแข้งก็มีครับนะบักฮุ่งผมดกบ่ พูนโอ้ยแนมเห็นมันเนาะ ครับ นี่ผมพาบุกป่าพาดงผักติ้วกำลังเกิดนี่เบี้ยมันเห็นบ่ เฮาปลูกไปโลดครับพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ต้องย้านว่ามันสิขายบ่ได้ พวกหมู่นี้มันเป็นมูลค่าเด้ มันเป็นเงินมหาศาลเลยที่เฮาบ่จำเป็นต้องไปพึ่งพาผู้ใดเลยเฮาพึ่งพาตัวเองดีกว่านี่ ใบเตยนี่ก็เก็บได้ครับ คือเฮาเก็บไปขายนิดๆหน่อยๆไปว่างเฮาเฮาอย่าไปปลูกหลายเนี่ยอันนี้ต้นผงชูรสไว้ให้ไก่ก็ได้ สำหรับนี่บักแข้งผมครับแล้วแต่มันสิเกิดครับ อันนี้ปะไอ้ต้นดอกมะลิ ถ้าบ่แดดนี่มะลิมันสิบ่ค่อยออก ฮะ เห็นบ่ครับ สำหรับนี่ก็เป็นกล้วยนี่กล้วยผมนี่สามารถที่สิเอาไป เฮ็ดเป็นกล้วยฉาบได้เลย ถ้ามันเริ่มพอ ให้มันใหญ่ให้มันแก่จักหน่อยเห็นครับอันนี้กล้วยหอมเชียงคาน ฮะเห็นบ่พี่น้อง เฮาเฮ็ดไปครับเฮาบ่ต้อง อันนี้ก็ดอกดาวเรืองครับเฮ็ดไปโลด ครับฟ้าทะลายโจร ฮะบักม่วงก็มี ครับ นี่บักฮุ่ง ปลูกไปโลดนี่ครับ เห็นยังครับผมนี่บักฮุ่งผม เนี่ย ท่านจะได้เห็นว่า เฮา ถ้าเฮามัก คือ มักการเกษตรนี่ การสิเฮ็ด ทุกคนบอกว่าต้องศึกษาเนาะแต่ผมบ่เดะ ผม สักงับปลูกเลย ก็ได้เลย มันก็เกิดให้ผมแต่เราต้อง เลือกเบิ่งลักษณะของดินนะ ถ้าแม่นลักษณะดินที่ว่ามันอยู่ช่วงหน้าฝนนี่ มัน เป็นที่ลุ่มเนาะเราก็อย่าไปปลูกมัน เพราะว่า มันสิตายพืชมันบ่มักน้ำขังเด้ซุมหมู่ผักสวนครัวนี่ นี่ครับ เทิงโคกเทิงโน่นเฮาก็ปลูกได้เบิดครับ เนี่ยเพราะว่าบักหุ่งมันเหน็บ ก็ได้ปลูกหลายเนี่ย หลายอย่างหลายแนวอยู่เทิงโคกเทิงโน่น บักเขือก็มี โอ้บักเขือนี่ก็ทนได้ครับ อยู่ได้โดน ในป่าเนี่ย เห็นบ่ครับนี่บักพริกผมได้เนี่ย ช่วงหน้าฝนนี่มันดีอยู่ พอพอหาแต่ หดน้ำ เนี่ย มีเบิดครับ แนวอยู่แนวกิน เฮาบักพริกเฮาก็มี ครับ พวกมื้อนี้ผมบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยเดะ คือให้มันเกิดตามธรรมชาติ ฮะ บักพริกหมู่นี้ ฮะเพราะว่า ผมบ่ได้คิดที่ว่าเฮ็ดเป็นธุรกิจ เฮ็ดใหญ่ การลงทุนผมผมก็บ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ ผมหาเอา พันธุ์ที่มันเกิดมันตามพื้นดิน ที่ผมกินแล้วผมหว่านไปมันเกิดผมก็เอามาเหน็บ ผมก็เลย บ่มีต้นทุนอิหยัง ในการซื้อพันธุ์มัน เนี่ยต้นข้าวเม่าก็ปลูก ครับเม่า นี่ครับ การปลูกผมก็สิแบ่งที่เนาะ สำหรับที่ว่างๆนี่อ่ะ ผมก็สิเป็นหม้องเลี้ยงควายผม ฮะหม้องนั้นก็สิเป็นเกาะกลางก็สิเป็นป่ามะลิตัวนั้น เลี้ยงควายครับหม้องว่าง อันนี้ <laughs> ควายมันมาซนดอกนี่ เลยเอาแนวค้ำครับ ควายผมก็มีอยู่สามตัวครับพอได้เล็มหญ้า ฮะว่าง ทั้งพุ่นก็สิเป็นป่า ไอ้ กล้วยเนาะ เบิ่งลักษณะผมแล้วผมต้องบริหารจัดการพื้นที่ผมสิบ่เฮ็ดหลาย ผมสิเฮ็ดนิดเฮ็ดน้อย อันนี้ต้นผงชูรส ผมไว้ ให้ไก่ก็ได้ เอาไปขายก็ได้เด้ อันนี้ก็สิเป็นป่ากล้วย ครับ นี่เห็นบ่ครับ กล้วยหอมเชียงคานผมนี่ ผม ก็สิ เอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบขายได้ บ่เป็นกล้วยฉาบเฮาก็เอาไว้กินก็ได้นี่ เนี่ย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 ลักษณะ เวลามันสุกมันเป็นจังซี่หอมเชียงคาน ฮะ เดี๋ยวผมยังบ่ทันเอาไป ครับเนี่ย เบิ่งครับผม ธรรมชาติของทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ เอ่อเฮามาอยู่บ้านเฮาเฮ็ดหยังได้ละหลายอย่างหลายแนว เฮามีอิสระทางความคิดเฮาบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างผู้ใด เฮาอยากสินอนก็นอนไป อยากสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ครับ เฮ็ดแล้วก็ให้มันเกิด เป็นเงินซะล่ะอย่าไปเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มนี่บักบวบ ครับเนี่ย เฮาก็ มันบ่อึดแนวอยู่แนวกินครับถ้าเฮาขยันเฮา เฮ็ดไปโลด พวกหมู่นี้บ่หาแต่ใช้เวลาอันนี้บักนาวผม บ่ได้ใช้เวลาอิหยังมากมายเลยผมบ่ได้หมกมุ่น อิหยังสิอยู่กับสวนคือหมู่เด้ เบิ่งแต่สวนผมรกๆแล้วแต่สิเป็นไป ยามว่างผมก็เสียหญ้า ฮะผมบ่ได้ใส่ยาคุมแมลง คุมหญ้าเลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นคอกควายผม ผมก็มีปุ๋ยขี้ควายมีฝุ่นเนาะ ทั้งพุ่นก็สิเป็น เฟืองเก็บไว้ให้มันฮะ อันนี้ก็สิเป็นบักเขียบหนังใหญ่ พามาอันนี้ผมโบมไว้ตัวนี้ นี่หน่วยใหญ่บ่นี่ อันนี้ต้นบักเขียบหนังใหญ่ของผมเลย ผมเอาไว้กิน ครับ ถ้ามันหลายก็ขายครับ บักม่วงก็มีเด้ เดี๋ยวผมพาออกมานี่ อันนี้ก็สิเป็น ต้นกล้วยน้ำว้าเนาะบักพร้าวก็มีครับบักม่วง บักเขียบหนังใหญ่ที่ ผมพาท่านเบิ่งลูก ไอ้เบิ่งลูกมันนั่นแหละพุ่นอยู่เทิงพุ่นก็มีแต่ปีนี้ ใบมันดกให้ แต่มันก็ออกหมากให้อยู่ดอก เห็นบ่ครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปโลดครับเฮามาอยู่บ้านนี่เฮา อันใดก็ขายได้ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย้านว่า สิตกงาน งานมันอยู่กับเฮาสร้างนี่แหละ ครับบักพร้าวผมพุ่นครับ อันนี้ก็สิเป็นแท่งน้ำส่งในการเฮ็ด น้ำ บาดาลเนาะ ไว้รดต้นไม้ต้นไหลของผมครับเนี่ย ครับทุ่งไร่ทุ่งนาผมมันก็กว้างได้นี่เฮ็ดผู้เดียวได้ เฮ้ยเฮ็ดง่ายไปยังครับ เนี่ยไก่ ไก่ก็เคยนี่แหละที่ผม เฮ็ดให้เบิ่งว่าเลี้ยงวิธีเลี้ยงไก่เฮ็ดจั่งใดคืนทุน เออมันออกไข่วิธีการป้องกันรักษาโรค ครับ เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้นำเสนอแหละครับเพื่ออยากสิเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆ ที่กำลัง คิดตกอกตกใจย่านตกงานสำหรับผู้ที่ ได้เฮ็ดงานแล้วแต่ก็ยังมีความกังวลย่านเขาเอาออกเนาะ สำหรับคนที่ ยังบ่ทันมีงานก็ คิดว่าตัวเองสิหางานเฮ็ดจั่งใด มันบ่ได้ยากมันอยู่กับ สติปัญญาของเรา ที่เราเนี่ย สิได้คิดได้สร้างอาชีพตัวเองพึ่งพาตัวเอง โดยที่บ่ต้องไปพึ่งพาผู้อื่นแล้วให้เกิดความกังวลตกอกตกใจสำหรับผมก็ขอขอบคุณแค่นี้ที่ได้รับฟังผมมา สวัสดีครับ